ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมมานั่งแบบสบายๆเลยครับถามว่าผมมานั่งที่ไหนฮะผมมานั่งที่โคกหนองนาโมเดลนะครับถามว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนนะฮะข้างหลังผมนะฮะเป็น แต่ละท่านนี่นะฮะมี ความเกี่ยวข้องกับโคกหนองนาโมเดลนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องอย่างไรนะฮะอีกท่านหนึ่งฮะเป็นประธาน เขาเรียกว่าเป็นประธานกลุ่มสตรีนะครับเดี๋ยวจะให้ รายงานด้วยตัวเองนะครับและอีกท่านหนึ่งที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะฮะอันนี้เป็นเกษตรอำเภอบางพลีเลยครับท่านจำนงนะฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะวันนี้จะเป็นแขกสำคัญของเราเลยนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราจะมาคุยทั้งสามท่าน ว่าทั้งสามท่านนี้เกี่ยวข้องกับ โคกหนองนาโมเดลอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะฮะผมขออนุญาตไปที่ ประธานก่อนนะครับประธานมุ้ยของเรานะครับหรือว่าคุณพรพิษนี่นะฮะว่าคนคนนี้สร้างโคกหนองนาโมเดลที่ไปที่มาเป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านประธานมุ้ยครับอย่างนี้ฮะโคกหนองนาโมเดลนะฮะมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ค่ะก็เป็นช่วงโควิดนะคะก็ทุกคนก็ให้อยู่ที่บ้านแล้วก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านเฉยๆอะค่ะก็ เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะทำเรื่องของศาสตร์พระราชาในเรื่องของรณรงค์ปลูกผักสวนครัวแต่เราจัดสวนเราเป็นรูปแบบแบบโคกหนองนาโมเดลอันนี้ก็คือ30
ครับ
วาเล็กที่สุดในประเทศไทยค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
แล้ว มีใครสนับสนุนอย่างไรครับ
ค่ะก็ได้รับการสนับสนุนมากเลยค่ะในเรื่องของเชิงวิชาการในเรื่องของการจัดระบบเรื่องของดินของน้ำนะคะแต่ก็ตามศาสตร์พระราชาที่พระองค์ท่านได้วางไว้เลยค่ะก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องที่ช่วยเราก็จะมีสำนักงานเกษตรนะคะก็จะมีมหาลัยราชภัฏ
ครับ
ค่ะแล้วก็พัฒนาชุมชนแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาซึ่งเป็นพี่เลี้ยงหลักของเราค่ะ
ครับเดี๋ยวบอกชัดๆอีกนะฮะชื่อนามสกุลจริงชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็ตำแหน่งด้วยครับ
ค่ะ พรพิศศรีสมวงศ์ค่ะตำแหน่งก็คือประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสวน900,000ค่ะตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือประธานนะฮะถือว่ามีความสามารถนะครับหลายๆด้านเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ การทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งสำคัญนะครับว่าพื้นที่ของประธานกลุ่มนี้นะครับได้สร้างขึ้นมานะฮะโคกหนองนาโมเดลเนี่ยพื้นที่เล็กมากๆนะฮะตามที่ท่านประธานบอกไปเมื่อสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราไปที่เกษตรอำเภอของเรานะครับท่าน เกษตรอำเภอของเรานี่นะครับสนับสนุนโคกหนองนาโมเดลอย่างไรนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามท่านนะครับว่าโคกหนองนาโมเดลนี้ ท่านสนับสนุนอย่างไรบ้างครับ
ครับต้องขอ ขอบคุณอาจารย์นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน ในการสนับสนุนของสำนักงานเกษตรนั้น ก็คือเราออกไปร่วมช่วยคิดร่วมช่วยทำร่วมวางแผน ทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน ถ้าพื้นที่ไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะจัดการยังไงกับพื้นที่ที่มันมีอยู่ ทั้งแปลงใหญ่ทั้งแปลงเล็กที่จำกัดอยู่แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเราเน้นเรื่องการพึ่งพาตัวเองทั้งหมดเลย ทีนี้การปลูกพืชแต่ละต่างๆนั้น จะต้องมีพืชหลัก เป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียวนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยง เป็นพืชที่เรานำมาใช้สอยเป็นพืชผัก ทุกอย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เสร็จเนี่ย เหมือนกับคนอยู่กันหลายคนเลยครับก็พึ่งพากัน ส่วนต้นไม้ก็เหมือนกัน ก็ถ้าอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับส่วนนี้ก็เราได้ทำความเข้าใจกับ ทางโคกหนองนาโมเดลให้เข้าใจเพราะว่าหลายคนคิดว่าน้ำเนี่ยที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็คือน้ำจะมีในแม่น้ำลำคลองมีในน้ำตกมีน้ำฝน แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำที่มีเยอะอยู่จริงๆทุกวันนี้ก็คือน้ำที่อยู่กับต้นไม้ที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับท่านครับ
ครับคุณผู้ชมครับฟังนะฮะเกษตรอำเภอของเรานี่นะครับท่าน มีความรู้นะครับแล้วท่านเป็นหัวหน้าเกษตรอำเภอบางพลีนี่นะฮะถือว่าให้ข้อมูลได้ดีเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับท่านอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนี้เราอยากพูด คุยกับแขกรับเชิญนะฮะแขกรับเชิญของเรานะครับวันนี้เขาจะมองในมุมของโคกหนองนาโมเดลอย่างไรนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนะฮะเป็นอาจารย์อยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏ ธนบุรีสมุทรปราการของเรานี่นะครับอาจารย์ต้นขออนุญาตสวัสดีครับอาจารย์ต้นครับอาจารย์ต้นครับในมุมมองของท่านนะครับที่เห็นโคกหนองนาโมเดล ในตำบลบางปลานี่นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอเคครับต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับท่านปลัดอำเภอด้วยเนาะแล้วก็ท่านประธานกลุ่มด้วยครับ ครั้งแรกที่ไปที่ชุมชนแล้วกันที่ทำการ มันรู้สึกมันว้าวอ่ะคำว่าว้าวเลยนะฮะว้าวแบบว่าเอ้าพี่ทำได้ยังไงอ่ะ30 ตารางมีโคกหนองนามีอะไรบ้างพี่นี่ไงโคกนี่นี่หนองนี่นะแล้วท่านประธานมุ้ยก็บรรยายซะสรรพคุณแบบเฮ้ย แค่หลังบ้านนี้ยังเป็นโคกหนองนาได้เฮ้ยแล้วมันเป็นโมเดลด้วยและเกี่ยวข้าวได้จริงด้วยเอ้ามีหนองมีนามีอะไรทุกอย่างครบสมบูรณ์เลยแสดงว่ากระบวนการบริหารจัดการหรือจัดสรรคัดสรร ต้องมีการวางเป็น step step และมีผู้เชี่ยวชาญที่ท่านประธานมุ้ยบอกว่ามีคนสนับสนุนนะครับให้ความรู้ว่าตรงนี้ต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะแสดงว่านี่คือทีมเบื้องต้นขนาดจุดเล็กๆยังทำได้คือผมมันคนนอกนะพอเวลาเข้าไปว่าอุ้ย แค่นี้มันว้าวแล้ว แล้วถ้าคนที่มันมีพื้นที่มากกว่านี้เฮ้ยจะไปต่อยอดจากนี้เป็นโมเดลเล็กๆอะฮะจากถ้าเราไปต่อยอดได้แสดงว่าทฤษฎีนี้ไม่ธรรมดาของพ่อหลวงเราใช่ไหมครับเรื่องตรงเนี้ยเนี่ยคือเห็นครั้งแรกเลยประทับใจเอาคร่าวๆไว้นี้ก่อนเดี๋ยววนไปหาพี่มุ้ยต่อประทับใจฮะประทับใจเห็นแล้วว้าวแล้วประทับ
ครับคุณผู้ชมครับนะฮะฟังดูนะครับอย่างอาจารย์ต้นเนี่ยฮะถือว่า มีมุมมองนะครับแล้วท่านเวลาไปเห็นอะไรนะฮะของดีๆนี่ฮะท่านจะ memory ไว้เลยคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นท่านพูดบอกว่าว้าวเนี่ยนะฮะผมถือว่าว้าวจริงๆนะฮะทีนี้ผมจะกลับไปที่ประธานนะฮะในคำว่าว้าวนะฮะลองบอกชัดๆกับท่านผู้ชมนะฮะว่าอะไรที่มันทำให้ว้าวในสายตาประธานครับ
ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะคะว่า เรื่องของการที่เข้ามาแล้วแปลกใจเป็นที่แปลกใจของคนอื่นก็คือหนึ่งเป็นเนื้อที่พื้นที่ที่เล็กนะคะเล็กมากแล้วแต่ว่าเราก็สามารถที่จะบริหารการจัดการที่ให้ได้เกิดประโยชน์แล้วก็ให้ได้สู่ขบวนการศาสตร์ของพระราชาได้อย่างเต็มที่และโดยเฉพาะบนโคกหนองนาของเราเนี่ยมีพันไม้ตั้ง 50-60 ชนิดซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะ ค่ะค่ะและในต้นไม้ที่อยู่ในโคกหนองนาของเราเนี่ยจะเป็นต้นไม้แล้วก็เมล็ดพันธุ์หรือต้นไม้ที่เราชอบรับประทานนะคะเป็นบันไดก้าวขั้นสู่ความพอเพียงเราใช้บันไดขั้นแรกของศาสตร์พระราชาเลยนะคะก็คือการพอกินเลือกปลูกที่เราชอบกินถูกไหมคะ
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะมีอะไรบ้าง
ค่ะเช่นค่ะเราชอบกินมะเขือ
ว้าว
<laughs> แล้วก็มะขามเทศนะคะเรามีหมดเลยนะคะก็วางแผนกันว่าบ้านเรามี4คนนะคะก็คนละ6ชนิดที่ชอบค่ะ
โอ้
ค่ะใช่ค่ะ
6 4 24
ใช่ค่ะ24แล้วก็จะมีต้นพืชสมุนไพรนะคะเป็นพืชสวนสมุนไพรซึ่งเวลาเราเจ็บป่วยนะคะเราก็อาศัยเขาได้นะคะอันนี้ก็จะเข้าสู่ระบบบริหารการจัดการเข้าสู่ขบวนการได้เลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนะฮะฟังแล้วนะฮะต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ไม่มากนักนะครับและก็ข้อสำคัญนะครับอยู่หลังบ้านประธานเองนะฮะแล้วพื้นที่กี่ตารางวานะฮะ
30 วาสำหรับโคกหนอง
เอา30 วานะฮะถือว่าพื้นที่เล็กมากแล้วเมื่อกี้นะฮะท่านประธานบอกแล้วนะครับว่ามี พืชที่กินได้นะฮะพืชผักที่กินได้เนี่ย24 ชนิดนะครับเพราะฉะนั้นอัดลงไปได้อย่างไรนะฮะถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะเดี๋ยวกลับมาที่ท่านเกษตรอำเภอของเรานะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่าน แนะนำชื่อแล้วก็ตำแหน่งเต็มๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอรายละเอียดจาก24 ชนิดของท่านประธานด้วยครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ เมื่อกี้ลืมแนะนำตัวนะครับ <laughs> ผมเองชื่อจำนงนะครับ นามตระกูลเพชรประยูร ตำแหน่งปัจจุบันก็คือเกษตรอำเภอบางพลี นะครับที่ปัจจุบันนี้ ก็คือ วันที่ว่าจะปลูกอะไรกัน เรามานั่งคุยกันว่า จะปลูกอะไรกันดี
จะปลูกอะไรกันดี
ก็ ของท่านประธานเองเนี่ย ไม่เฉพาะเอาในครอบครัวหรอกครับ เพราะว่าประธานเนี่ยจะมีสมาชิกกลุ่มอยู่แล้ว ก็เชิญสมาชิกกลุ่มกันมาทุกคนเลยครับ ถามว่าใครพอใจจะปลูกอะไรบ้างไม่ใช่ว่าจะปลูกกินอยู่เฉพาะบ้านตัวเองนะครับ หลายคนบอกว่าแม่ ที่บ้านเนี่ยขาดขา
ขาดขา
เขา
ไม่ใช่ขาดขาเนาะ
ก็จะมาปลูกขากันแล้วก็ เอากันมาเองบ้างนะครับคนโน้นมีต้นโน้นต้นนี้เอามา โดยที่บ้านของประธานเขาไม่ผูกขาดนะ ใครจะเอาอะไรก็มาลงกันเลยนะครับ ทีนี้พอเอามาลงกันแล้วเนี่ยจะต้องมาวางแผนกัน ว่า พืชอันไหนที่น่าจะลงก่อน ทุกคนก็ได้ฟังได้คุยกันแล้วว่า พืชที่น่าจะลงก่อนที่สุดคือกล้วย
กล้วย
กล้วยเลยครับ ในเขตจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ถือว่า กล้วยเนี่ยขึ้นง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าพอปลูกกล้วยแล้วเนี่ยกล้วยนี่แค่ประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยเขาแตกใบแล้วครับ พอกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ จะเป็นพืชผัก ระดับกลาง เช่นว่าพวกมะเขือ พวกพริกพวกอะไรนะครับปลูกบริเวณแถวนั้น ทีนี้พอต่อจากนั้นก็จะเป็นพวกชะพลูสะระแหน่ซึ่งก็เตี้ยๆลงมาเลี่ยดินลงมา ต่อจากนั้นก็จะเป็นพวกข่า พวกขิงที่จะต้องอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพเลยว่าพื้นที่ไม่เห็นแล้วครับ แน่นเอียดไปด้วยพันธุ์พืชผัก
เขียวไปหมด
แต่ ครับแต่ข้อสำคัญนั้นหนึ่งก็คือ ถ้าทำแล้วเนี่ยเราจะลดน้ำให้น้อยที่สุด ว่าจะลดยังไงดีก็ช่วยกันทำคลองไส้ไก่เล็กๆนะครับมนคันเขาเรียกว่า
เป็นไงเนี่ยว้าวแล้วเนี่ย
เป็นคลองไส้ไก่
วางแผนเป็นคลองไส้ไก่
เพียงแต่เราเอา ลดน้ำที่เดียวแล้วก็คลองไส้ไก่ค่อยๆไหลลงมานะครับ แล้วเราก็จะมีหลุมขนมครก
โอ้โหเป็นไง
เป็นที่พ
ไส้ไก่พร้อมขนมครก
ักน้ำไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วทางเดินต่างๆก็เรียกว่าเชิงตะพักเชิงตะพักนี่ก็คือพักแล้วก็เดินรอบๆที่สามารถใช้ เขาเรียกคล้ายๆคนจีนใช้สมัยก่อน ตัวนี้ก็ใช้ได้ นะครับ แต่ว่าของประธานนี่โชคดีอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือ ทางลูกชายของท่านประธานเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าไฟอะไรเลยนะครับก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์มา
เห็นไหมโอ้โหเป็นไงนะ
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าโคกหนองนาแบบว่าอัปเดตแล้วนะครับ
โคกหนองนาโมเดล innovation ของโคกหนองนา
โมเดลเลย ครับ
เพิ่มเทคโนโลยีเข้าไป
ทีนี้พอใช้ตัวนี้เข้ามายิ่งคลึ้มกันไปใหญ่เลยนะครับ แต่นอกนั้นก็จะใช้พวกมะฮอกกานีต่างๆนะพวกไม้สักพวกอะไรก็คือ ไว้สำหรับต่อไป อาจเป็นไม้ใช้สอย แล้วก็ที่ทำตรงนี้ก็คือให้เป็นโมเดลให้พี่น้องก็ได้มาดูแล้วก็ต่อไปเขาก็จะทำของเขาได้นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหฟังแล้วนี่นะฮะเป็นไงอาจารย์ต้นโอ้โหอันนี้เป็นไงว้าวเอ้าในว้าวเขาบอกว้าวมาแล้วนะฮะอาจารย์ต้นลองต่อยอดอีกนิดหนึ่งฮะ
คือ ยิ่งเห็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับยิ่งเห็นท่านปลัดอำเภอเล่าเรื่องที่เป็น step เป็นขั้นตอนตั้งแต่ไส้ไก่
อันนี้เดี๋ยวนะฮะ
อ๋
เกษตรอำเภอ
อเกษตรอำเภอขออนุญาตถอนครับอ๋อกำลังจะให้ขึ้นไปเลยอ๋อเกษตรอำเภอ
กำลังจะให้
คือเห็นภาพตั้งแต่ว่าวิธีการที่วางแผนให้ตั้งแต่คลองไส้ไก่ลงมาแล้วก็มาพักมาเป็นขนมครกผมว่าเนี่ยคือสุดยอดเบื้องต้นที่เรานำปราชญ์มาแล้วมา modify หรือว่ามาเขาเรียกว่ามาประยุกต์ใช้เนาะมาปรับใช้ให้ทันสมัย และลูกชายท่านประธานแนวคิดด้วยว่าเฮ้ย ไฟแสงแดดเอามาเป็นทำมาเป็นโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มด้วยอนาคตมันเป็นโมเดลที่บอกว่ามันว้าวอะครับคือผมไปนะท่านนะ ไปวันแรกเนี่ยผมได้ชิมอะไรรู้ป่ะดอกอะไรนะครับพี่มุ้ยครับวันนั้นอ่ะที่เด็ดให้อยู่หน้ารั้วข้างรั้ว เอาไปผัดน้ำมันหอยอ่ะ ชมจันทร์เด็ดดอกชมจันทร์ช่วยกันเด็ดดอกชมจันทร์ให้ผมประมาณหลายโลเหมือนกัน ผัดน้ำมันหอยครับอาจารย์ แช่ไว้ตื่นเช้ามาแม่บ้านเขาผัดให้โหลูกแฝดมาลุยสักเกลี้ยงเลยชอบ เมื่อไหร่พ่อไปอีกโอ้โหเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยครับนี่คือความที่มันเป็นแบบหนึ่งคือปลอดสารด้วย ประเด็นคือปลอดสารด้วยแล้วปลูกในบ้านแล้วเราดูแลได้ด้วยและไม่มีสารพิษเลยพี่มุ้ยไม่ได้ใช้เลยเรื่องพวกนี้ มีปุ๋ยมีอินทรีย์ที่แก ทำให้เรียบร้อยทำเองได้ด้วยเนี่ยมันว้าวต่อมานะครับแล้วเวลาเราเอาไปทานใช่ไหมอย่างท่านบอกว่ามีข่ามีอะไรต่างๆเอาไปทานเนี่ยมันปลอดสารไง และปลอดสารแล้วอยู่หลังบ้านเราและอยู่ใกล้บ้านด้วยเนี่ยเกิดการแบ่งปันระหว่างกลุ่มด้วยและเป็นโมเดลต่อยอดมันไม่ว้าวได้ยังไง30ไร่เอ้ย30ตารางวาขออนุญาตอภัยแล้วอนาคตข้างหน้าอาจารย์ประเสริฐอาจจะเป็น30ไร่เนี่ยนี่เพิ่งรู้ขออนุญาตนิดนึง ที่บอกว่าสมุทรปราการปลูกกล้วยง่ายที่สุด ผมก็เลยว่าอ๋อไม่น่าเลยตะกี้ผมได้กินกล้วยหอมเขียว กล้วยหอมเขียวของอาจารย์ประเสริฐใช่ไหมเนี่ยต้องโปรโมทต่อไปพี่มุ้ยต้องมีกล้วยหอมเขียวแล้วล่ะมาปลูกไว้สักต้นหนึ่งเนาะอาจารย์ประเสริฐนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเราได้ข้อมูลนะครับในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยปัจจุบันนี้นะฮะก็ยังไม่ได้มีทั่วประเทศเท่าไหร่แต่ก็มีเยอะแล้วแต่ก็ยังไม่เยอะมากพอเขาบอกว่าคำว่าเยอะมากพอคืออะไรครับ โคกหนองนาโมเดลนี่นะฮะถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งนะฮะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับ พืชผักสวนครัวหรือเกษตรต่างๆ มาอยู่ในหลังบ้านก็ได้นะครับ อย่างของท่านประธานนะฮะช่วงสุดท้ายของสุดท้ายแล้วนะฮะ ประธานมุ้ยนะครับ อยากจะให้เชิญชวน มาชมมาดูหรือว่ามาศึกษาดูงานยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้ก็ รู้สึกพอใจเลยในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าพอหลังจากที่เผยแพร่ออกไปแล้วค่ะ ก็จะมีประสานงานมาติดต่อขอชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป้ากลุ่มเป้าหมายหลักของเราอยู่แล้วนะคะ ว่าพอเราทำอะไรกิจกรรมอะไรเราก็ถ่ายทอดองค์ความรู้นั้นนะคะ สู่ชุมชน แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ เห็นความสำคัญนะคะของการทำเรื่องของศาสตร์พระราชานะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการไม่ได้สร้างความร่ำรวยให้กับเรานะคะแต่ว่า เรามีความสุข แล้วเราก็ได้ทานผักที่ปลอดสารพิษ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับร่างกายของเรานะก็ขออนุญาตฝากเชิญชวนทุกท่านนะคะว่าไม่จำเป็นจะต้องมีใช้พื้นที่เยอะนะคะในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวนะคะ เราจัดสวนให้เป็นมีหลายรูปแบบ แต่ ในหลายรูปแบบนั้นนะคะ มันก็ความหลากหลายนั่นนะคะมันก็จะส่งผลให้เรานะคะ ถ้าเราใช้ได้มีความรู้สึกว่าเราดำเนินรอยตามศาสตร์ของพระราชาในองค์สมเด็จพระรัชกาลที่ 9อะค่ะค่ะเราก็จะมีความสุขค่ะ
ครับขอบคุณท่านประธานนะฮะเดี๋ยวเรา อยากทราบนโยบายหรือแนวคิดนะฮะของ ท่านเกษตรอำเภอบางพลีนะครับเพราะว่าดูแล้วนะฮะท่านทำโครงการแต่ละโครงการนะครับที่เรากำลังนั่งคุยอยู่ตอนนี้นะครับคืออยู่ในงานโครงการเกษตรแฟร์นะครับแล้วก็ของดีตำบลบางปลาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแนวความคิดของท่านเกษตรอำเภอนะครับว่าในบางปลาหรือว่าในอำเภอบางพลีของเรานี่นะครับนอกจากโคกหนองนาโมเดลแล้วเนี่ยนะฮะถ้าท่านอยากจะ ประชาสัมพันธ์หรือแนะนำ โครงการอะไรเพิ่มเติมอย่างไรเชิญนะครับ
ครับก็ เรียนพี่น้องนะครับชาวอำเภอบางพลีที่รักและที่เคารพทุกท่าน วันนี้ ถือว่าเป็นรายการดีๆที่ได้ออกมาสำหรับพี่น้องชาวอำเภอบางพลี ของอำเภอบางพลีของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยทำโคกหนองนาง่ายที่สุดของประเทศไทย เพราะว่าเป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวคือสามารถขุดสระขุดอะไรได้ง่าย ง่ายกว่าทางภาคอื่นเยอะนะครับถ้าดินทรายนี่ทำคันทำอะไรยากมาก แต่ถ้าที่นี่ก็คือเราสามารถที่กลับเก็บน้ำอะไรได้เรียบร้อย ภายในหนึ่งปีนะครับ เราขุดสระขุดอะไรออกมาในการคำนวณน้ำอะไรต่างๆนั้น รายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมานั่งพูดนั่งคุยกันได้ว่าภายใน1 ปีเราไม่ต้องพึ่งน้ำอะไรทั้งนั้นกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นสารพิษสารอะไรเรามีที่เก็บกักน้ำของเราเรียบร้อย แล้วเราลดอยู่ในบริเวณของเรา แล้วน้ำก็กลับไปที่เดิมทั้งหมดเลย ไม่เสียหายเลยนะครับถ้าท่านทำโคกหนองนาเมื่อไหร่ ท่านจะรู้สึกความภาคภูมิใจของตัวเองว่า หนึ่งเนี่ย สบายใจ ตื่นขึ้นมาเดินออกกำลังกายรอบ โคกหนองนาของเรานะครับ เดินหายใจสบายสบายนะครับ แล้วต้นไม้ก็จะยิ้มให้กับท่านตลอดทางต้นข้าว แล้วก็ปลาเปอก็จะขึ้นมา หาพวกเรานะครับพวกเป็ดพวกไก่อยู่ด้วยกัน สดชื่นจริงๆนะครับ แล้วเราเรื่องนี้ก็คือเรื่องสุขภาพ เป็นสิ่งสำคัญอันที่สองคือเรื่องสบายใจนะครับถ้าท่านทำโคกหนองนาแล้วเนี่ยท่านจะได้เพื่อนนะครับได้เพื่อนเยอะ โดยคำสามคำนะที่ในหลวงเคยตรัสกับพวกเราไว้ว่าหนึ่งเนี่ยทำงานต้องได้งาน อันที่สองเนี่ยก็คือทำงานแล้วต้องได้เพื่อน อันที่สามทำงานแล้วก็คือพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆโคกหนองนาไม่มีที่สิ้นสุดครับ ถ้าท่านทำแล้วท่านจะเป็นคนมีประโยชน์ที่สุดของประเทศไทยเราครับ
โอ้โหนะฮะ คุณผู้ชมครับฟังคำคมแล้วนะฮะวันนี้นะครับรายการนักประชาสัมพันธ์ชุมชนนะฮะมาตรงนี้แล้วบอกเลยนะครับว่าได้อะไรมากมายนะฮะอย่างที่ท่านบอกนะฮะได้เพื่อนนะฮะผมได้ท่านเป็นเพื่อนแล้วนะฮะผมได้ประธานเป็นเพื่อนแล้วเห็นไหมฮะทำงานผมได้งานแล้วมาทำงานต้องได้งานเห็นไหมฮะแล้วก็ถือโอกาสพัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับอาจารย์ต้นสรุปสุดท้ายเชิญเลยครับ
ครับโอเคขอบพระคุณมากครับโอ้วันนี้นะครับ <coughs> ต้องก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเท่าที่ไปเข้าไปสัมผัสแล้ววันนี้ได้นั่งคุยแล้วเห็นนี่คือตัวจริงของ ผมเกษตรอำเภอเนาะผมพูดถูกเลยนะท่านเกษตรอำเภอและอนาคตจะเป็นยังไงต่อก็อย่าลืมเพื่อนๆแถวนี้แล้วกันเพราะได้เพื่อนแล้วนี่ใช่ไหมครับก็ในฐานะที่เข้าไปร่วมกับพี่มุ้ยและเป็นส่วนพี่มุ้ยบอกว่าทีมเราให้เป็นส่วนที่ปรึกษาผมก็เลยมีเพจตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำของพี่มุ้ยนิดหนึ่งว่าถ้าสนใจเรื่องโคกหนองนาของชุมชนสวน900,000บ้านสวน900,000ใช่ไหมครับสนใจก็กดไลค์กดแชร์ในเรื่องของเพจของ OTOP Station แล้วกันนะครับในส่วนนี้ส่วนหนึ่งที่สวมหมวกอยู่ทุกอย่างในบางพีบางปลาของดีบางปลามีอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วท่านอยากได้ท่านเข้าไปนะครับในส่วนของ OTOP Station ฝากไว้อย่างนี้วันนี้คุ้มค่ามากที่มาสุดยอดมากครับท่านสุดยอดทั้งท่านประธานและสุดยอดทั้งผู้ดำเนินรายการด้วยครับขอฝากไว้แค่นี้ครับงานเยี่ยมมากครับ
ครับคุณผู้ชมครับนะฮะรายการนักประชาสัมพันธ์ชุมชนนะครับวันนี้นะฮะถึงช่วงท้ายของรายการนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าผมเห็นโคกหนองนาโมเดลนะฮะถือว่าเป็นโคกหนองนาโมเดลที่ สมบูรณ์แบบนะครับแล้วใช้เนื้อที่ไม่มากนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานมุ้ยนะฮะขอบคุณ ท่านเกษตรอำเภอบางพลีนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ต้นนะครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับขออนุญาตสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับ